สองโปรโมชั่นกลุ่มรถ Bsuv ในช่วงงาน Motor Show สองพันยี่สิบสี่ นี้ ลดแลกแจกแถมของแถมอีกเพียบ จะมีอะไรกันบ้าง วันนี้ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แพทก็จะพามาดูในส่วนของโปรกลุ่มรถ Bsuv ที่กำลังจะเข้ามาในงาน Motor Show เร็วๆนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามีการแข่งขันที่ดุเดือดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรถไฮบริด รถ อี วี หรือว่ารถน้ำมัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เราก็ไปดูกันเลยค่ะ พามาเริ่มต้นดูที่ดีลเลือกได้เต็ม แม็กซ์ กับ Toyota Yaris Cross ในงาน Motor Show นี้ก็มีข้อเสนออยู่สองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งก็คือเลือกรับเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ยลดสูงสุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และแบบที่สองก็คือผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บาท และของแถมอีกเพียบอย่าง รับประกันคุณภาพสูงสุด ห้า ปี หรืออยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมื่อเข้าเช็คระยะกับโปรแกรม Toyota Connect Frequent Service Reward แล้วก็มีขยายระยะเวลาในการรับรองการใช้แบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง สิบ ปีเลยนะคะ และก็มาดูกันอีกสักรุ่นหนึ่งกับ Toyota Corolla Cross นะคะ เขาก็มีข้อเสนอกับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง รับประกันคุณภาพสูงสุด ห้า ปีหรืออยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล เมื่อเข้าเช็คระยะกับโปรแกรม Toyota Connect Frequent Service Reward ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็มีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาถึง เจ็ด เมษายนนี้นะคะ มาต่อกันที่ยี่ห้อที่สองกับ Honda สำหรับ Honda เอช อาร์ วี Sport Premium ที่ขับเคลื่อนด้วย Full Hybrid ก็มาพร้อมกับแคมเปญรวมอย่าง Double Smile Plus ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสอง บาท ซึ่งในงานนี้ก็จะช่วยให้การผ่อนรถเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆเลยค่ะ มากันต่ออีกสักรุ่นหนึ่งกับแคมเปญ Double Smile Plus นี้นะคะสำหรับใครที่มองหา Honda ดับเบิลยู อาร์ วี นี้ เขาก็มาพร้อมกับดีไซน์โฉบเฉี่ยว ผสานขุมพลัง หนึ่งจุดห้า ลิตร iVTEC ขับสนุกลุยได้ทุกไลฟ์สไตล์ ซึ่งในแคมเปญนี้ก็จะมีผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันหกร้อยยี่สิบสอง บาท แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าแคมเปญนี้ก็มีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาถึง แปด เมษายนนี้ค่ะ มาต่อกันที่ยี่ห้อที่สามกับ บี วาย ดี สำหรับใครที่มองหา บี วาย ดี Atto สาม เขาก็มีการปรับโฉมใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งทาง บี วาย ดี นี้ก็มีการมอบดีลสุดพิเศษให้ไม่แพ้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรับเงินคืนอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือน รับประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนานถึง สอง ปี แล้วก็ยังมี Smart Home Charger ที่พลาดไปไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าทาง บี วาย ดี ก็มีของแถมอื่นๆอีกเพียบเช่นกันค่ะ แล้วเขาก็ยังมีเวลาให้เราตัดสินใจเลือกซื้อแบบจุกๆเต็มๆสำหรับโปรนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายนนี้เลยค่ะ ต้องเรียกว่าให้โปรมาเกินวันมอเตอร์โชว์เลยทีเดียว มาดูกันต่อที่ยี่ห้อที่ สี่ กับ Great Wall Motor นะคะ ทาง Great Wall Motor ก็มีอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์กับ Haval Jolion ที่มีเพลาขับเคลื่อนอิเล็กทรอนิกส์แบบ Multi-Mode ดี เอช ที ซึ่งจะเป็นโหมดที่สามารถช่วยประหยัดน้ำมันไปได้ โดยในงานนี้ก็มีข้อเสนออย่างงานฉลองครบรอบ สาม ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาถึง เจ็ด เมษายนนี้ ก็มีข้อเสนออย่างดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมช่วยผ่อนอยู่ที่ สองหมื่น บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนานถึง หนึ่ง ปี แล้วก็รับประกันคุณภาพ ห้า ปีด้วยนะคะ มากันต่อที่ยี่ห้อที่ ห้า กับนิสสันนะคะ เมื่อพูดถึงนิสสันก็พลาดไม่ได้กับนิสสันคิกภายใต้ลุคสุดสปอร์ตเท่หรูสไตล์พรีเมียม two-tone หลังคาดำเงารุ่น Autech Skirt นี้ก็มีข้อเสนออย่างดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือจะผ่อนสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก เดือนก็ได้ค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดไปกับนิสสันนะคะ รุ่นที่น่าสนใจอย่าง Nissan Kicks e-Power รุ่น E นี้ก็มีข้อเสนอพิเศษอย่างดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือรับแพ็กเกจขับสบายหายห่วงนานถึง ห้า ปีก็ได้ค่ะ โดยทั้งสองรุ่นนี้ก็มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะคะ มากันต่อที่ยี่ห้อที่ หก กับ เอ็ม จี มาเริ่มต้นดูที่ เอ็ม จี วี เอส ก่อนเลยนะคะ สำหรับเจ้ารถไฮบริดนี้ก็มีกำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ซึ่งในงานนี้ก็มีการผ่อนช่วยนานถึง สิบ เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนานถึง หนึ่ง ปี มาดูกันอีกสักรุ่นหนึ่งของ เอ็ม จี นะคะ รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ กับ เอ็ม จี แซด เอส ซึ่งเขาก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โดยในรุ่นนี้ก็มีของแถมอย่างผ่อนนาน สิบ เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนานถึง หนึ่ง ปี โดยสำหรับโปรนี้ก็มีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาถึง เจ็ด เมษายนเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าใครยังอยากได้รุ่นพิเศษอีกสักหน่อยหนึ่งสำหรับทาง เอ็ม จี นี้ ในงานมอเตอร์โชว์เขาก็มีรุ่นที่นำเสนออย่าง เอ็ม จี รุ่น หนึ่งร้อย ปี Anniversary Special Edition นี้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมของแถมอีกเพียบอย่าง ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมพรบนานถึง หนึ่ง ปี ซึ่งสามารถพูดคุยกับผู้จำหน่ายได้ตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด เมษายนเลยค่ะ มากันต่อที่ยี่ห้อสุดท้ายกับ Mazda นะคะสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นี้ก็มีคอนเซ็ปต์ Less is more ดีไซน์เรียบง่าย แฝงไปด้วยความหรูหราทุกมิติ ก็มีของแถมจุกๆอย่าง ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ โปรคุ้มครองรถ ห้า ปี และรับประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวขอแถมอีกสักรุ่นหนึ่งสำหรับ Mazda นะคะ นั่นก็คือ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ทาง Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เองก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันค่ะ เพราะเขาก็มีสมรรถนะเครื่องยนต์แบบ Skyactiv เบนซิน สอง ลิตรเลยทีเดียว สำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นี้ก็มีดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนานถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ และนี่ก็คือโปรโมชั่นกลุ่มรถ Bsuv ที่กำลังจะเข้ามาในงานมอเตอร์โชว์เร็วๆนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าแต่ละยี่ห้อมีการซัดกันอย่างดุเดือดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับลดราคาหรือว่าการออกแบบโปรโมชั่นนี้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถไปรับชมในงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะจัดในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ได้เลยค่ะ หรือจะสอบถามกับโชว์รูมทั่วประเทศก็ได้นะคะวันนี้ทาง GoPro ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับผ่อนรถผ่อนลาอยู่แล้วลำบากนะครับเป็นสัญญาเช่าซื้อกลัวรถจะโดนยึดนะครับเอารถมารีไฟแนนซ์กับกันณ์ เรสซิ่งได้นะครับกันณ์ เรสซิ่งมีแนวคิดของการให้สินเชื่อรูปแบบใหม่นะครับสามารถจะเอาเงินผ่อนของเรานะครับกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเงินทุนสำรอง แล้วก็เป็นลดต้นลดดอกแบบของแท้เลยนะฮะสามารถจะปิดยอดที่เก่าให้ฟรีด้วยนะครับท่านเพื่อนท่านไหนสนใจนะครับสามารถแอดไลน์มาคุยกับกันณ์ เรสซิ่งได้เลยนะครับแอดรถจ๋ามาคุยกันได้เลย